بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا تكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون وقال تعالى أيضا وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ทุกคน ต้องตระหนักและต้องรู้อยู่ตลอดเวลาว่า เรามามีชีวิตกันบนโลกดุนยานี้เพื่ออะไร ถ้าหากว่า เราไม่รู้หรือไม่เข้าใจว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เพื่ออะไรแล้ว แน่นอนครับ เวลาที่จะให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยากมาก นะเพราะ24ชั่วโมงนี้จะเป็นของเราหมดเลย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ วะมาคอลักตุลยินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน ฉัน ไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใด สร้างมาเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นมาเคารพภักดีต่อฉัน พี่น้อง ถ้าหากว่าเรารู้ เราเข้าใจเนี่ย มันเหมือนกับว่า เวลาของดุนยานี้ มันสั้นแล้ว เกือบจะไม่มีแล้ว ที่จะคุยกันในเรื่องราวของ ประโยชน์หรือผลประโยชน์ในดุนยา พี่น้องครับ มาอีกแล้วใช่ไหม วิกฤตโควิด -19 ฉะนั้น วันนี้ผมจะให้พี่น้องได้ พินิจพิจารณาและก็ตรึกตรองว่า เวลาที่เหลือต่อไปนี้ จะใช้ไปอย่างไร สุเราะห์อัลหะดีษอายะที่16พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม อัลัมยะนิลิลลซีนะอามานูอันตักซะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาห์ ยังไม่ถึงเวลาอีกหรือ สำหรับบรรดาผู้ศรัทธา ที่หัวใจของพวกเขา จะอ่อนน้อมต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ถึงเวลาหรือยังครับพี่น้อง ก่อนรอมฎอนปีที่แล้วต้นกุมภา วิกฤตเกิดแล้วใช่ไหม และตั้งแต่กุมภามาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เราเตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า เราขออิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า ในขณะที่เราประกอบอาชีพในดุนยาเนี่ยพี่น้องครับ เราอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ไหม ทำดุนยาไปอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ไปเนี่ยมันมีไหม ในหัวใจของเราและในคำพูดของเราที่อัลลอฮ์พูดในเชิงถามว่า ยังไม่ถึงเวลาอีกหรือ สำหรับบรรดาผู้ ที่ศรัทธาที่หัวใจของพวกเขา จะอ่อนน้อมต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์ถึงเวลาแล้วหรือยังพี่น้อง ก็ผมเห็นคนทุกวันนี้อยู่เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น อยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ยังบ้าคลั่งกับเรื่องของดุนยาพี่น้อง ไม่ใช่หมายความว่าผมให้ทิ้งดุนยา แต่คุณทำ ธุรกิจทำงานในดุนยานี้ คุณมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ที่มือเท้าของเราหูของเราตาของเรายังดีและเราก็ มุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของดุนยาเนี่ยที่ผมจะถามคือว่าเวลาท่านรับเงินเดือนเวลาท่านเกี่ยวข้าวเวลาท่านขายแพะเวลาท่านขายแกะท่านเคยเนียดในการที่จะให้อัลลอฮ์ขอยืมบ้างเปล่า การให้อัลลอฮ์เขายืมคืออะไร อัลลอฮ์จนหรือเปล่าพี่น้องครับ อัลลอฮ์ต้องการที่จะดูว่า ในขณะที่อัลลอฮ์ได้ให้ริสกีกับเราเนี่ย เราใช้ไปยังไง ช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนาไหม ช่วยเหลือเด็กกำพร้าไหมช่วยเหลือหญิงม่ายไหมนั่นคือเป้าหมายของอัลลอฮ์ ก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นของอัลลอฮ์หรือท่านจะบอกว่าเป็นของท่าน หรือท่านไม่ยอมรับว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นของอัลลอฮ์ ท่านโง่แล้วพี่น้อง เวลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ริสกีให้ปัจจัยยังชีพ ท่านก็พูดอย่างหน้าตาเฉยว่าของฉัน ของฉันนะของฉันทั้งนั้นนะ พอคำนี้เปล่งวาจาออกมาล่ะจะให้ใครได้ล่ะ ในทางที่จะเป็นประโยชน์กับเราในวันที่เราจบชีวิตจะให้ใครได้ ให้ไม่ได้เพราะของฉันไงพี่น้องทั้งหลายครับ และมันหายนะกันมาเท่าไหร่แล้วไอ้เรื่องของฉันเนี่ยที่นบีบอกอ่ะ มันฟักรุ ยักซาอะลัยกุม ฉันไม่กลัวเลยความยากจนที่จะเกิดขึ้นกับพวกท่านนบีพูดเอาไว้ วะลากินแต่ฉันนี่กลัวอะไรครับอายับซุตะการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้แผ่ความเมตตาให้กับท่านอย่างมากมายก่ายกอง เหมือนกับได้แผ่ความเมตตาให้กับบรรดากลุ่มชนก่อนจากเรามาแล้วสุดท้ายพวกท่านก็แข่งขันกัน คนนั้นรวยน้อยคนนี้รวยมากฉันรวยกว่าท่านฉันมีรถเบนซ์ไอ้นี่มีรถราคา10 ล้าน15 ล้าน เหมือนกับพวกท่านได้แข่งขันกันอยู่ทุกวันนี้ สุดท้าย พวกท่านก็เพลิดเพลิน พี่น้องครับ ตุลฮิกุม และพวกท่านก็สุดท้ายก็หายนะ ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ก็แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ ฉะนั้น วะมานะซะลามินันฮัก อะไรครับจะอ่อนน้อมต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์และสิ่งซึ่งที่อัลลอฮ์ ได้ลงมานั้นเป็นความจริง กุรอานและคำสอนของรอซูลเป็นความจริงหัวใจของท่าน ยอมกับสิ่งเหล่านี้หรือยัง พี่น้องครับวะลาตะกูนูกัลลซีนะอูตุลกิตาบมินกับลุ และพวกเขา อย่าได้เป็นเหมือนกับบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์มาก่อน พวกยะฮูดและนาซอรอพี่น้องครับฟะตอละอะลัยฮิม นะครับและช่วงเวลานั้นได้เนิ่นนานมา ดังนั้นจิตใจของพวกเขาจึงแข็งกระด้าง ถามว่า อุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดทุกวันนี้น่ะ ใจแข็งกระด้างไหม พี่น้อง อัลลอฮ์บอกรอซูลบอกนี่ตั้งใจอย่างเดียวเลยต้องเถียง ต้องถามแต่ปฏิบัติตามไม่เอา ต้องเถียงและก็ต้องถามแต่การปฏิบัติตามไม่เอาคนในยุคแรกพี่น้อง ขอให้ใช้มาเลย ขอให้อัลลอฮ์และรอซูลใช้มาเลย ฉันพูดได้สองคำคือซามินาวะอะตอนา ฉันเชื่อฟังแล้วและฉันปฏิบัติตามแล้วคนในยุคนี้มีไหม จ้องเลย ไอ้สิ่งที่มันสวนกับประเพณีสิ่งที่มันสวนกับโตกีโตวังสิ่งที่มันสวนกับผู้รู้ที่ไม่เข้าใจศาสนานี้เถียงทั้งหมดพี่น้องคนนั้นยังทำได้คนนี้ยังทำได้ พี่น้องครับ ถ้าอัลลอฮ์และรอซูลยังไม่จบเนี่ยผมว่านรกจบนะ ถ้าอัลลอฮ์และรอซูลยังไม่จบ ยังไม่พอเนี่ย ผมว่านรกนะพอ ยังไงล่ะครับ พอเขาจะไปสอนอะกีดะห์ในมัสยิด พอเขาจะไปสอนอะกีดะห์ในที่ที่จะต้องให้มีการเรียนการสอน พี่น้องครับไม่ได้ พวกนี้สร้างความแตกแยก แต่อยู่กันทุกวันนี้ซอยวะกับมีบ่อนไก่ มีการพนันมีโต๊ะสนุก มีการแทงหวยใต้ดิน มีหวยรัฐบาลวิ่งเข้าทุกที่ เพราะอะไร ก็เพราะมัสยิดเพราะชุมชนเนี่ยมันขาดซึ่งหลักสองประการ อะไรครับอัลอัมรุบิลมะรูฟวันนะฮยุอานิลมุนกัร การสั่งใช้ในเรื่องดีและปรามกันในเรื่องชั่วมันไม่มีในสังคม เมื่อไม่มีในสังคมแล้วเนี่ยต้องถามถึงความหายนะไหม ทุกวันเนี่ยที่มันสอนซุนนะห์ยากเพราะอะไร เพราะความชั่วเนี่ยความเลวเนี่ยมันกลายเป็นการยอมรับไปแล้ว พอกลายเป็นการยอมรับนี่เราจะเอากิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านรอซูลไปสอนรับไม่ได้ครับพี่น้อง อยู่กันในสภาพที่ตายและกินบุญ อยู่กันในสภาพที่ตายและส่งรู้ แต่เด็ก ตะซาฮุดอ่านไม่ได้ ดูอาอิฟติตาอ่านไม่ได้รุกนอิสลามเรียง5ประการเรียงไม่ได้รุกนอีมาน6ประการเรียงไม่ได้ นี่คือสังคมทุกวันนี้ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู อัลลอฮ์เรียกคนอีมานแล้ว เราอีมานแล้วหรือยังอะ อีมานแล้วอีมานยังไง อีมานอย่างมุชริกมักกะฮ์อีมานใช่ไหม เวลาเกิดวิกฤต พี่น้องครับปรับทุกข์กับสิ่งอื่นบ้างกูโบบ้างคนตายบ้างอีมานอย่างนี้หรือเปล่าพี่น้อง กูอัมฟุสกุม จงรักษาตัวเจ้า วะอะฮลีกุมและคนในครอบครัวของเจ้านารอ ดูตามขั้นตอนตามสเต็ปที่อัลลอฮ์ใช้ตัวเจ้าเนี่ยจะต้องรักษาให้ดีก่อน เราซอฮาบะห์เนี่ย เขาได้รับ โองการจากท่านรอซูลมายิบรีลมาบอกนบีพูด10อายะห์ เราซอฮาบะห์จะท่องจำก่อน10อายะห์พอต้องท่องจำเสร็จแล้วก็นำมาปฏิบัติพอนำมาปฏิบัติแล้วก็คนในครอบครัว ยาอายุฮัลลซีนาอามานูกูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ อะไรครับรักษาตัวของเจ้าให้พ้นนรก และทุกวันนี้ พี่น้อง นี่เดี๋ยวสิ ปีใหม่ละ ลูกสะใภ้เป็นมุอัลลาฟ ลูกเขยเป็นมุอัลลาฟ ขอพ่อตาขอแม่ยายจะไปเยี่ยมพ่อหน่อย ที่อุดรบ้างขอนแก่นบ้าง แล้วสุดท้ายเอาลูกเอาหลานไปด้วย และถ้าเรา พี่น้องครับ ลูกเราไม่แก่งในเรื่องของอะกีดะห์เนี่ย ดีไม่ดีเมียที่เป็นมุอัลลาฟในครอบงำลูกเขยเราเจ๊งไหม ไปไหว้พระไปไหว้ปูไปก้มกราบเสร็จไหมเนี่ยผมถาม เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะพ่อแม่ไม่เอาไหนไงพี่น้องไม่เอาไหนในเรื่องของอาคิเราะห์แต่ดุนยานี่พี่น้องครับดีอกดีใจลูกทำเงินเดือนได้เท่านี้เท่านั้นเท่านั้นเท่านี้แต่ไม่ได้ละหมาดเนี่ยพี่น้องคิดเอาเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้ พออยู่ดุนยามานานไง80 ปีแล้ว70 ปีแล้ว60 ปีแล้ว ก็นึกว่าดุนยานี่เราจะไม่กลับแล้วอยู่กันอย่างนี้ตลอดไปเลย อะไรล่ะครับเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรไม่เคยพาลูกไปรับรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ไม่เคยพาลูกไปในงานที่เขาขอบริจาคช่วยการช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กเรียนดี เราไม่เคยพาลูกไปเลยแต่อย่างเรื่องของดุนยานี่เตรียมแล้วเตรียมเที่ยวแล้ว พี่น้องเพราะปีใหม่ไง จะต้องไปพักที่โน่นไปเที่ยวที่นี่ไปเที่ยวที่โน่นบางทีก็ไม่ได้ละหมาดด้วย นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสภาพสังคมปัจจุบันนี้ ฉะนั้น พี่น้องครับ รอวาฮุอะห์มัดฟีมุสนะดิฮิวัลฮากิมฟีมุสตัดรัก วะฆอยริฮิมาหะดีษอับดุลลอฮ์บินอัมรุนรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ อัลอายาตุ คอรอซาตุนมันซูมาตุนฟีซิลกิ พี่น้องครับสัญญาณต่างๆเนี่ย มันเป็นระบบมันเรียงกันมา มันเหมือนกับไข่มุกหรือสายสร้อย เราร้อยไข่มุกแล้วก็เป็นสายสร้อยและพอมันขาดนี่มันจะเรียงร่วงลงมาเลย ไม่สลับเรียงร่ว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 งจนจบนบีให้การเปรียบเทียบ นะ ว่าอัวลุอะลามะตินตุซะนุบิ ตุกอยยิริอะฮวาลินอาลิมอัลอาร์ดี เครื่องหมายอันแรก นะ เครื่องหมายอันแรกตุซานุ บิตะกอยยุริอะฮวาลอาลัมสภาพของโลกดุนยามันจะเปลี่ยนไป หน้าฝนเป็นหน้าหนาวหน้าหนาวเป็นหน้าร้อนหน้าร้อนเป็นหน้าหนาวอะไรอยู่อย่างเงี้ย นะครับ คอรยาคุรูยุดดัจญาน ก่อนที่ดัจญานจะลงมา โลกดุนยามันจะวิกฤตมันจะเปลี่ยนแปลง มันฮุวาดัจญาน พี่น้อง ใครคือ ดัจญาน วะอาวัดดุอันอากูล ฉันปรารถนาในการที่ฉันจะกล่าว กาซิรุมินันมุสลิมีน ลายะอาริฟุไซอันอานิดดัจญาน มากเหลือเกิน จากคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยไม่รู้จักเลยสักสิ่งว่าดัจญานคืออะไร พี่น้อง บัลวะบะดุฮุมยะกูลยิ่งไปกว่านั้นบางคนก็กล่าวว่า ฮาซิฮีคอรอฟาตน เรื่องดัจญานมันเรื่องเลอะเทอะ เรื่องนิยายปรัมปรา ฟานะฮนุ ฟีอัสริอินเทอร์เน็ต วะซัรเราะห์ เรานี่เราอยู่ในยุคของอินเทอร์เน็ตยุคของระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดปรมาณูไม่ใช่ดัจญานพี่น้อง มาอันนามันมินอดิลละติกุรบิดดัจญาน พร้อมกันไปกับว่าแท้ที่จริงจากหลักฐานใกล้ที่ดัจญานจะลงนะ อายะยุรันนาส ซิกรอฮูมนุษย์เนี่ยจะทิ้งการกล่าวจะทิ้งการคุยกันในเรื่องของดัจญาน ว่าอัลลายัสกุรุยุสกรุอุลามาอุนาวะดุอาตุนาอัลันมิบัตบานาบิด แล้วก็ คือผู้รู้นักดาอีเนี่ยหรือคนที่กุตบะห์เนี่ย ไม่เคยกล่าวถึงเรื่องดัจญานบนมิมบัตเลย นะซียัตอุมมะตุอัดดัจญานอิลลามันรอฮิมัลลอฮ์ คืออุมมะห์เนี่ยพี่น้องครับประชาชาติของอิสลามเนี่ย ลืมเรื่องของดัจญานนอกเสียจากว่ากลุ่มชนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเท่านั้นเขาจึงจะคุยกันถึงเรื่องดัจญานที่จะเกิดมาในอาคิริซามานก่อนโลกจะอวสานอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์